ผู้ใดที่มองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่บ่ได้อยู่ไกลในเขตพื้นที่ของภาคอีสานเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่นครพนม ไปเบิงหาดทรายงามๆค่ะอยู่ที่แม่น้ำโขงเพิ่นเอิ้นว่าหาดทรายทองศรีโคตบูรณ์นะคะวันหยุดยาวที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันหลายเลยล่ะค่ะบ่ว่าจะไปแบบครอบครัวหรือว่าจะไปกับหมู่นะคะก็ไปหลายคือกันค่ะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิงบรรยากาศกันแน่ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้อากาศก็จะร้อนค่ะหลายคนก็เลือกที่จะไปคลายร้อนโดยการไปเล่นน้ำตามสถานที่ต่างๆนะคะ ประกอบกับว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาจังหวัดนครพนมก็มีการจัดงานในบริเวณหาดทรายทองศรีโคตบูรณ์นะคะ โดยในเทื่อนี้ก็มีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกสนานอย่างมากมาย ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยว ซึ่งในช่วงวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์จังหวัดนครพนม โดยนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เพื่อได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมและก็กระตุ้นการท่องเที่ยว ให้ทุกคนได้มาคลายร้อนแบบชิลๆนะคะแบบสบายๆที่หาดทรายทองศรีโคตบูรณ์ซึ่งประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาที่พบเห็น เพิ่นก็ต่างให้ความสนใจแวะเวียนนะคะ ลงมาสัมผัสกับบรรยากาศ และก็ความสนุกสนานอย่างคึกคัก และก็สามารถที่จะนำรถนะคะนำรถ บ่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถ ทั่วไปนี่แหละค่ะสามารถที่จะเอาลงมาจอดได้ถึงชายหาดได้เลย ส่วนการเล่นน้ำนะคะก็มีเครื่องเล่นให้เช่าบริการ รวมทั้งมีร้านจำหน่ายอาหารและก็เครื่องดื่ม มาคอยจำหน่ายให้ถึงที่บางห้านค่ะ เพิ่นก็มีหมองนั่งให้นั่งแบบฟรีๆหรือว่าไผจะนำรถลงมาเล่นที่หาดทรายเองก็ได้คือกันนะคะ ยิ่งพ่อตอนแลงๆค่ะคุณผู้ชมคะพระอาทิตย์ก็กำลังที่จะโผล่เพลแล้วนะคะก็จะเห็นความสวยงาม ที่แนมไปมุมใดก็จะแปลกตาสวยงามนะคะ และก็อดบ่ได้ที่จะหยิบมือถือ หรือว่ากล้องขึ้นมาถ่ายภาพเพื่อความประทับใจเป็นที่ระลึกนะคะ ซึ่งทางชมรมนะคะนกเป็ดน้ำ ชมรมนกเป็ดน้ำโขงนครพนมเพิ่นก็ได้มาร่วมกันนะคะว่ายน้ำที่เอิ้นว่าวารีบำบัดนะคะ เป็นการฟื้นฟูร่างกายที่อาศัยคุณสมบัติของการพยุงและก็แรงต้านของน้ำที่เกิดจากการเคลื่อนไหวและก็ว่ายน้ำในแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของพลเรือตรีสมานขันธพงศ์นะคะผู้บัญชาการรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนะคะเพิ่นก็บอกว่าได้มีการสำรวจพื้นที่ว่าความลึกของหาดเป็นจังใดนะคะเพื่อที่จะกันในส่วนของโซนสำหรับการเล่นน้ำของเด็กน้อยและก็ผู้ใหญ่ค่ะรวมถึงการจัดระเบียบเรือเครื่องยนต์เรือพายนะคะเพื่อให้ทุกคนมีความมั่นใจว่ามาเล่นน้ำหม่องนี้แล้วจะได้รับความปลอดภัยและก็จะได้มีความสุขมีรอยยิ้มกลับไปค่ะ